สวัสดีครับทุกคนนะฮะ กลับมาพบกับผมอีกครั้งใน Genshin Impact นะครับผม วันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในกิจกรรมศึกประชัน Kaboom Ball นะฮะวันที่2นะครับแนวป้องกันจุดเยือกแข็งนะครับผม ก็ มาดูซิสำเร็จแนวป้องกันจุดเยือกแข็ง2ครั้ง 2,100 คะแนน 3,000 คะแนนโต้กลับสมบูรณ์แบบ 120 สะสมการโต้กลับ Cherry Freezy Ball 50 ครั้งนะฮะ ใช้เอฟเฟกต์ปิงปองฟรุต 20 ครั้ง ไม่ถูกโจมตีสักครั้งในด่านนี้ไม่เป็นไร ไปดูกันเลยนะครับว่าเล่นกันยังไงนะฮะ จริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องไปดู คงไม่น่าจะตีเฉยๆเหมือนรอบแรกนะครับผม เอาละ ตีปิงปอง จริงๆมันเหมือนกีฬาอันเก่าอันหนึ่งที่ชื่อสควอตนะครับ ไม่รู้คนเด็กสมัยนี้ยัง รู้จักกันหรือเปล่านะ <laughs> ไหน นี่ โอ้โห นี่ นี่ นี่ครับ ตีกลับไปรัวๆนะฮะ 3,100 คะแนน จะทันไหมนี่ น่าทันนะ อุ๊ย นี่ ตีเลย โชะ เชะ โชะ เชะ อุ๊ย นี่ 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 อู้พลาดรัวๆ อื้อหือ โดนน้ำแข็งฮะ โอเค มีฟอสด้วยฮะ นี่ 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 อื้อหือ โชะเชะ โชะ เชะ ต้องเล่นหลายคนนะฮะ แบบนี้ไม่งั้นผ่านยาก แต้มน่าจะถึงนะ ผมดูละ ได้ไหม ได้ไหม ได้ ได้ โห นี่ 2 3 4 5 6 7 8 อุ้ย <laughs> 3,100 โอ้ย ถึงอยู่แล้วนะฮะ อืม อืม โอ้ แต้มถึงครับ ไม่มีปัญหา ไม่ น่าจะ <laughs> โอเค 4,000 กว่าคะแนนนะครับผม โต๊ะกับสมบูรณ์ 56 โอ้ ไม่มีปัญหาฮะ บอกให้เล่น2รอบนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งก็ได้มา เดี๋ยวขอดูรางวัลก่อนนะฮะ ผมได้อะไรมาแล้วบ้าง คะแนน 3,000 ไม่มีปัญหาครับ เล่น2รอบนะฮะ แล้วก็โต้กลับสมบูรณ์แบบนะฮะ ใช้เอฟเฟกต์ พิงพองฟรุต อยู่ไหนอะ อ๋อ โอเค 20 ครั้งฮะ ไม่ถูกบอลน้ำแข็งโจมตี อันนี้อาจจะยากนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ไม่น่าจะพอได้อยู่นะฮะ โชะ เชะ โชะ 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 เชะ อ๋อ นี่ไงครับ เป็น ฟันเนลออโต้นะฮะ <laughs> เอ้ย อื้อหือ เอฟเฟกต์หมดนะฮะ โต๊ะ ลูกโด่ง ลูกโด่ง ลูกเคิร์ฟ นี่ อุ้ย ขอแค่ไม่โดนลูกน้ำแข็งก็ไม่ไอ้นี่เท่าไหร่นะฮะ ไม่ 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 อ๋อ คือถ้าเราลงไปอยู่ที่หาดมากนะครับ มันจะเปียก แล้วพอโดนลูกฟอสเข้าไปก็แน่นอนครับ แข็ง นี่ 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 ไอการตีสมบูรณ์แบบเนี่ย ผมลองดูแล้วนะครับ ถ้าเล่นหลายคน ถ้าเน็ตไม่เสถียรเนี่ย มันจะยากกว่านะฮะ อุ๊ย พลาดเลยนะฮะ ถูกลูกน้ำแข็งโจมตีนะฮะ เสียดายนะฮะ ต้องเล่นใหม่ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะไอชาแซมฟุตผมก็ยังได้ไม่ครบนะ ผมคิดว่าคงต้องเล่นตั้งหลายรอบแน่นอน ต้องใช้ตั้งชาแซมฟุตตั้ง 20 ครั้งนะฮะ ชาแซมฟุตหายแล้วนะฮะ โจ๊ะเชะ เรียบร้อยครับ 4,764 น่าจะโอเคอยู่นะ เพราะว่า นี่ได้มา2อันนะครับ อ๋อ ตกสมบูรณ์แบบ เหลืออีก 2 ครั้งนะ แล้วก็ไม่โดนลูกน้ำแข็งนะครับ อันนี้ไม่ยาก เล่นคนเดียวก็ได้นะฮะ เก็บแต้ม มา อีกรอบหนึ่ง ครั้งนี้น่าจะสมบูรณ์แบบแล้ว 1 แล้ว ก็2ครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็ตีเฉยๆ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะฮะ พยายามหนีลูกน้ำแข็งไว้ก็เป็นอันใช้ได้ ไม่ยากนะ จริงๆกิจกรรมนี้ก็เล่นสนุกสนุกอะครับ ไม่ได้มีสาระ <laughs> ไม่ซีเรียสนะ เหมือนได้เล่นเกม เล่น Genshin Impact เหมือนได้เล่นเกมอื่นๆหลายๆเกมนะฮะ ถ้าตาม definition คือบอกว่า ขอแค่ไม่โดนลูกน้ำแข็งนะฮะ แต่ลูกธรรมดาโดนได้หมด มีแต่ลูกโค้งเว้ยเฮ้ย ต้องระวังลูกน้ำแข็งดีๆนะฮะ แสดงว่าเมื่อกี้ไอชาแซมฟุตเนี่ยก็คือให้ผลตีออโต้ตีผลไม้20ลูกนะฮะ ไม่ยากเท่าไหร่นะ อันนี้ก็คือคอยระวังไม่ให้โดนไอ้ผลน้ำแข็งก็พอ49วิครับ ทีนี้ แต่ผมกลัวอย่างคือมันคงไม่มีกลัวมันจะมีเงื่อนไขอะไรแปลกๆยากๆโผล่ขึ้นมานะก็ไม่รู้เหมือนกัน10วินะฮะขอแค่ไม่พลาด ก็น่าจะเก็บได้ครบนะฮะ
いざ。
โชะ เชะเชะเชะ เรียบร้อยครับ อ้าว โดนจนได้ <laughs> นับเปล่าวะเพราะว่ามันผ่านไปแล้ว เย่มันไม่นับครับโอเคเก็บรางวัลครบนะฮะ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมตีสควอตนะฮะของวันนี้รอบที่2ในป้องกันจุดเยือกแข็งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ น่าจะมากับศึกท้าดวลโดโดฟอร์เทสนะฮะก็เดี๋ยวมาเจอกันนะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ